หมักกระดูกหมูทุกคนเตรียมอบนะจ๊ะ นี่ หมักได้ที่ก็ เข้า เตาอบเลยโอเว่นเลยจ้ะ ทำซอสทานะทุกคน กะเอาเลย นี่ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ทำซอสบาร์บีคิวทา แล้วทีนี้อย่างเราก็คือ เผ็ดไปเลยจ้าใส่ไปเลยจ้า นี่ คนจ้า เราไปทา ใส่ปาปริก้าสัก ปาปริก้าชีสนะเนี่ย คนให้เข้ากันทุกคน เขากินเองเขาเฮ็ดหยังก็ได้ นี่ เราไปทานะจ๊ะ เลยจ้า เหลืองประมาณนี้แล้วเราก็มาทาเลยจ้า นี่ ทาแล้วเราก็อบต่อนะจ๊ะ ทาไปเลยจ้า ถ้าคนมีแปรงก็ใช้แปรงได้เราไม่มี ก็อย่างนี้เลยค่ะไม่เป็นไร ได้หมดได้หมด แค่ทาไปเลยจ้า นี่ทุกคนทาจนทั่วแล้วก็ไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วรับประทานให้ดูนะคะวิดีโออ่ะ ร้อน นี่ทุกคน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ร้อนมากเลยนะลูก หั่นออกมาหั่นออกมานั่งลงนั่งลงกินดีๆ
อุ้ย ไงเชื่อครับ
ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อครับเผ็ดไหมลองดูดิ
ร้อน
<laughs> เป็นไง
อร่อยมากครับ
สุดยอด อร่อยไหมลูก
สุดยอดเลย
ไม่เผ็ดมากเนาะใช่ไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด เดี๋ยวไปหาชามาก่อนดิ เดี๋ยวลองมั่งให้ลูกชายหั่นมาให้ นี่ทุกคนน้ำโค้ก เดี๋ยวลองดิ หูร้อน ขอจ้อมหน่อยดิ ร้อนเกิน นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้เลย นี่ กลมกล่อมอร่อยมาก ดี เนี่ยซูมให้ใกล้ๆทุกคน